กลับมาในช่วงนี้นะคะต้องบอกว่ามีเกษตรกรหลายรายค่ะที่ประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรนะคะแล้วก็สามารถใช้พื้นที่ของตนเองเนี่ยนะคะจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเกษตรกรรายอื่นๆเนี่ยเขาได้มีโอกาสได้มาศึกษาเรียนรู้ด้วยนะคะแล้วก็นำไปปรับใช้กับพื้นที่การเกษตรของตนเองต่อไปติดตามในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้นชะอมเขียวชอุ่มกว่า 3 ไร่ ของนางสุมนทาอิ่มสำราญ หมอดินอาสาประจำตำบลโพทะเล อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีแห่งนี้ คือหนึ่งในพื้นที่ที่กรมพัฒนาที่ดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินสิงห์บุรี ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการให้คำแนะนำ หลังจากที่นางสุมนทาต้องประสบปัญหาดินเสื่อมคุณภาพ เนื่องจากปลูกพืชเชิงเดี่ยว และใช้สารเคมีมาเป็นระยะเวลานาน
ก็ใช้ชีวิตโรงงานมานานมากแล้วค่ะ20 กว่าปีนะคะ ก็มีความคิดว่าเราอยู่โรงงานเนี่ยนานแล้วอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน โดยที่บ้านเราก็มองไปแล้วเรามีที่ที่น่าจะมาทำเกษตรผสมผสานอะไรได้อย่างเงี้ยเพราะว่าใจพี่ลึกๆแล้วชอบการทำเกษตรอยู่แล้ว ประกอบกับสุขภาพเราไม่ดีการทำงานโรงงานเนี่ยต้องเข้ากะต้องจำเจอยู่กับเครื่องจักรก็คิดว่าเรากลับไปทำงานที่บ้านดีกว่าเนาะแต่ก็มองหาอาชีพนะว่าเราจะทำอะไรดีที่สามารถสร้างรายได้รายวันให้เราแทนเงินเดือนได้อะค่ะจากการที่เราส่งอยากรู้ว่าดินตรงเนี้ยมันดีหรือไม่ดีเราก็เลยถามเพื่อนบ้านหรือคนที่เขาเคยทำอาชีพนี้มาก่อนนะว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าดินตรงนี้ดีไม่ดียังไงอ่ะเราจะทำยังไงเขาก็แนะนำว่าให้ไปหาพัฒนาที่ดินหรือไปคุยกับหมอดินในหมู่บ้านน่ะพอหน่วยงานต่างๆหน่วยงานเกษตรเข้ามาดูหรือว่าหน่วยงานพัฒนาที่ดินเข้ามาถึงจุดตรงนี้แล้วพอเขาไม่เห็นว่าเราทำตรงนี้จริงและต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องดินเนี้ยทีนี้เขาก็แบบมาให้ความรู้เราอ่ะพอหลังจากมาให้ความรู้แล้วเขาก็ชวนให้เป็นหมอดินก็เลยให้แฟนเข้าไปเป็นอาสาเกษตรหมู่บ้านแล้วก็เป็นหมอดินประจำหมู่บ้าน
เราก็ได้แนะนำเกษตรกรว่าใช้ พื้นที่ให้มันสอดคล้องให้เหมาะสมกับพืชเนี่ยมันก็จะเป็นการลดต้นทุนใช้ประโยชน์ที่ดินได้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ พืชสวนหลายอย่างที่เราเห็นในตรงนี้นะครับก็เป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำแช่ขังก็เป็นการเลือกพืชที่เหมาะส่วนที่ลุ่มเขาก็ให้ทำนาซึ่งก็ถือว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เป็น S1 นะครับถ้าเป็น AgriMap ถือว่าเป็น S1 ก็เหมาะสมกับทำนาก็ถือว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะแล้วขั้นตอนต่อไปของตรงนี้ก็คือหลังจากมาทำเกษตรผสมผสานก็ขั้นตอนคือต้องเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมาเพิ่มคุณภาพผลผลิตนี่คือสิ่งที่ได้เดินมาถูกทางแล้วครับตรงนี้เพราะว่าเขามีการวางแผนตามคำแนะนำของทางราชการ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดินสิงห์บุรีได้ทราบปัญหา จึงแนะนำให้นางสุมนทาแบ่งพื้นที่เพื่อทำการเกษตรแบบผสมผสาน และหันมาผลิตน้ำหมักและปุ๋ยหมักใช้เอง เพื่อลดต้นทุนการผลิต อาทิ ปุ๋ยหมักจากสารเร่งซุปเปอร์พอดอ1เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน น้ำหมักชีวภาพจากสารเร่งซุปเปอร์พอดอ2เพื่อเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืช รวมถึงการใช้จุลินทรีย์ควบคุมโรคพืชจากสารเร่งซุปเปอร์พอดอ3และการใช้สารควบคุมแมลงศัตรูพืชจากสารเร่งซุปเปอร์พอดอ7ซึ่งปัจจุบันนางสุมนทาได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกชะอม มาทำการเกษตรแบบผสมผสานอย่างจริงจัง บนพื้นที่ 8 ไร่ โดยมีชะอมเป็นพืชหลักประมาณ 3 ไร่ ส่วนพื้นที่ที่เหลือได้จัดสรรสำหรับปลูกพืชสวนผสม รวมทั้งการทำปศุสัตว์ เพื่อบริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายเป็นรายได้เสริม จากผลสัมฤทธิ์ดังกล่าวนี้ จึงทำให้นางสุมนทาได้รับการยกย่องเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรดีเด่นในปี 2559
ก็รู้สึกว่ารายได้อะมันเข้ามาไม่ขาดนะคะคือมีรายได้ทุกวันแล้วเพื่อนข้างเคียงที่เห็นที่เราทำเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าบ้านนี้ทำชะอมแล้วเขามีรายได้ดีและมีพ่อค้ามารับประจำที่บ้านแล้วไม่ได้ขายเฉพาะชะอมอย่างเดียวนะคะพืชจะเป็นพืชโดยเฉพาะเน้นพืชผักพื้นบ้านเป็นพวกโหระพากะเพราใบแมงลักชะพูที่มีอยู่ในสวนเนี่ยสามารถเก็บมาขายพร้อมกับพืชตรงนี้ต้องเน้นที่ว่าเราต้องชอบด้วยต้องมีใจรักถ้าเรามีใจรักคือทำอะไรถ้าทำแบบนี้เราอย่าไปทำตามคนอื่นอย่าไปทำตามกระแสขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินนะคะที่ได้เข้ามาช่วยให้ความรู้และนำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาแล้วก็มาแนะนำการทำน้ำหมักหรือการทำปุ๋ยอะไรต่างๆการบำรุงดินการดูแลดินซึ่งแต่ก่อนไม่มีความรู้พอได้รับความรู้จากนี้แหละทางสวนเรามีอะไรที่ดีขึ้นมาแล้วก็ทางเพื่อนบ้านข้างเคียงก็ได้ความรู้จากตรงนี้ด้วยค่ะ
การทำการเกษตรแบบผสมผสาน นอกจากจะมีรายได้หมุนเวียนในครัวเรือนแล้ว การทำเกษตรในลักษณะนี้ยังทำให้เกษตรกรลดความเสี่ยงจากสถานการณ์ต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อผลผลิตในพื้นที่เพาะปลูกได้ สร้างรายได้ที่มั่นคง สามารถประกอบอาชีพเกษตรนี้ได้อย่างยั่งยืน ถือเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะที่คุณผู้ชมนะคะหรือแม้กระทั่งพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนรู้ แล้วนำองค์ความรู้ต่างๆ มาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเกษตรกรคนเก่งของเราในเกษตรมีดีกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ